ในโลกนี้มีผู้คนอีกมากมายที่กำลังรอคอยความรอด และนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อคริสตจักรและผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ สำหรับผู้ที่เชื่อแล้วนั้น พันธกิจของเราคือการนำพาคนเหล่านั้นมาพบกับพระคุณความรักของพระเจ้า ด้วยการมีหัวใจเดียวกันกับพระเยซู คือหัวใจแห่งการรักห่วงใยบรรดาผู้คนที่ยังไม่ได้รับความรอด จึงได้เกิดพันธกิจขึ้นตามที่ต่างๆมากมาย นั่นคือพันธกิจแห่งการนำพาคนกลับมาคืนดีกันกับพระเจ้า พันธกิจหัวใจของพระเยซูคริสต์
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ สิทธิพิเศษที่พระเจ้าทรง ใช้ผมแล้วก็ภรรยานะครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในงานพันธกิจของพระองค์ ผมกับภรรยาเราได้เริ่มต้นในการ รับใช้พระเจ้าที่จังหวัดตราดนะครับแล้วเราก็เห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกไปก็ถ้าเราเชื่อฟังเราก็เห็นถึงผลดีที่เกิดขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้า สิ่งที่ ได้เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือในการรับใช้นะครับก็เห็นว่าเมื่อเราไปเริ่มต้นที่จังหวัดตราดก็เริ่มต้นจากคน 2-3 คนนะครับก็เห็นถึงณวันนี้พระเจ้าก็อวยพระพรก็ทำให้มี ผู้เชื่อหลายคนที่เกิดขึ้นแล้วหลายคนก็มีชีวิตที่เติบโตขึ้นกับพระเจ้านะครับในงาน ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในงานพันธกิจที่ในตัวของจังหวัดตราดนะครับก็ ในส่วนตัวของผมแล้วก็ภรรยาเราก็ได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าได้ไปบุกเบิกในงานพระเจ้าในงานพันธกิจในอำเภอต่างๆที่อยู่ในจังหวัดตราดแล้วก็ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือว่าเราได้มีส่วนในการบุกเบิกงานพระเจ้าที่เป็น งานพันธกิจกับคน ต่างชาตินะครับที่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้บ้านเราไม่ว่าจะเป็น กลุ่มพี่น้องที่เป็นคน เวียดนามเป็นคนกัมพูชานะครับก็เห็นถึงงานพระเจ้าในจังหวัดตราดก็กำลังเคลื่อนไปได้ดีโดยมีพระเจ้าเป็นผู้นำนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าเดินเหาะเหินเดินอากาศ
Có nghĩa là mình đi không phải là phép, không phải mình đi chơi hay là mình đi đâu đó.
แต่เราจะมีเรี่ยวแรงกำลังภายในของเรา
Cũng như là mình có sức mạnh trong tâm hồn mình, trong linh hồn mình thôi.
เมื่อเราท้อใจ
Khi mà mình đã Coi như là chán chường vậy.
พระวิญญาณบริสุทธิ์จะหนุนน้ำใจเรา
Chúa sẽ an ủi mình.
แล้วก็สิ่งที่เราได้ มีส่วนมากขึ้นในอาณาจักรของพระเจ้านั่นก็คือ เรา ได้มีส่วนในการไปบุกเบิกงานพระเจ้าที่จังหวัดจันทบุรีนะครับจังหวัดจันทบุรีกับตราดก็จะห่างกันอยู่ประมาณ60กิโลนะครับ สิ่งที่เราได้ไปก็เพราะว่ามีสายสัมพันธ์ ที่รู้จักพระเจ้าที่อยู่ที่นั้นแล้วก็ เขาเองก็ต้องการที่อยากจะเข้าโบสถ์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็อยากจะ ได้มีส่วนในการเป็นพระพรนะครับ ในการไปบุกเบิกงานในการไปมีส่วนในการไปดูแลชีวิตของเขาได้มีส่วนในการไปเสริมสร้าง ชีวิตของเขาให้เติบโตและรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราได้ทำก็คือว่าเราได้เห็นถึง พระเจ้าก็ทรงนำเรานะครับในแต่ละขั้นตอนนะครับเริ่มต้นจากการที่เราเริ่มจากกลุ่ม แคร์นะครับแล้วก็ คนก็รู้จักพระเจ้าแล้วก็เติบโตขึ้นนะครับตอนนี้เราก็เปิดเป็นรอบนมัสการในทุกวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มีพี่น้องมาร่วมนมัสการพระเจ้า สิ่งที่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าเมื่อเราเองเนี่ยได้ มีส่วนในงานของพระองค์นะครับโดยที่พระองค์ทรงเรียกใช้เราเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่เราได้กระทำเนี่ยมันจะไม่ได้สูญเปล่าไปนะครับสิ่งใดก็ตามที่เราทำเราก็จะเห็นถึงผลดีการสนับสนุนการอวยพรของพระเจ้าที่เกิดขึ้นนะครับก็เห็นถึงว่าถ้า ชีวิตของเรานะครับยอมให้พระเจ้าใช้นะครับในสิ่งที่พระเจ้าเรียกใช้เราเราเองก็จะเป็นภาชนะที่จะเป็นพรต่ออาณาจักรของพระเจ้านะครับ ครับเมื่อ ใน ส่วนตัวเราตัวผมได้มีโอกาสได้ออกไป บุกเบิกงานพระเจ้าที่จังหวัดจันทบุรีนะครับที่ จังหวัดตราดนะครับที่ในคริสตจักรที่ตราดเราเองก็ยัง ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่นะครับซึ่งก็เห็นถึงว่า อย่างตอนที่ผมไม่อยู่ก็ภรรยาก็จะมีส่วนในการดูแลคริสตจักรนะครับแต่สิ่งที่อยากขอบคุณพระเจ้าคือว่าเมื่อ แม้ในตัวผมเองไม่ได้อยู่ที่คริสตจักรนะครับแต่ก็มีภรรยาแล้วก็เห็นพี่น้องหลายคนในคริสตจักรที่เป็นทีมงานก็ลุกขึ้นมาสนับสนุนนะครับงานพระเจ้านะครับร่วมกับอาจารย์แหม่มก็เห็นถึง การเกิดผลที่ดีเกิดขึ้นในงานรับใช้พระเจ้าที่จังหวัดตราดด้วยเช่นเดียวกันครับพระเจ้าทรงมีแผนการและมีน้ำพระทัยที่ดี ต่อชีวิตของเราทุกคนนะครับ การปฏิบัติรับใช้พระเจ้าใน อาณาจักรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และผมคิดว่าชีวิตเราหนึ่งชีวิตที่ได้รับการไถ่นะครับมาโดยพระโลหิตของพระเยซูเมื่อเราสำนึกในพระคุณของพระเจ้าเราเองควรจะ เรียนรู้จากการที่จะ ตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกใช้เรานะครับและผมก็คิดว่าในการรับใช้พระเจ้าในอาณาจักรของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เราได้ ลงทุนมาจากหัวใจที่เรารักพระเยซูและผมว่าสิ่งที่เราได้ทำนี้มันจะเป็นสิ่งที่ มีผลต่อคนอีกมากมายที่ได้รับความรอดจะมีคนอีกมากมายที่จะได้ เรียนรู้จักกับพระเยซูคริสต์และเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ก็อยากหนุนใจพี่น้องว่าอยากให้เราได้มามีส่วน ร่วมกันเมื่อพระเจ้าทรงเรียกใช้เราขอให้เราตอบสนองเพื่อเราอยากจะเห็นอาณาจักรของพระองค์นั้นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ
ก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับนิมิตของพระเจ้าที่ได้เรียกนิดไปร่วมพันธกิจกับทีมน่านที่ไปที่น่านด้วยค่ะก็คืออยากบอกว่าครั้งแรกเนี่ยไม่รู้จักน่าน แล้วไม่เข้าใจ เหมือนเป็นคำชวนที่อาจารย์อ้อยได้รับนิมิตมาก่อนใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเขาเริ่มต้นจากการอธิษฐานเผื่อน่านก่อนประมาณ 2-3 เดือนซึ่งวันนั้นเราก็ได้เข้าไปในกลุ่มในการอธิษฐานเผื่อน่านก่อนคือ เราไม่เข้าใจเพราะว่าเราก็นึกในใจว่าเฮ้ย เราก็อยู่ชลบุรีเนาะแล้วที่ชลบุรีก็ยังมี ที่หลายคนยังไม่ได้รับความรอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แต่ว่าเมื่อเราลองได้เข้ามาในอธิษฐานในห้องพันธกิจน่านที่เรายังไม่ได้ไปน่านนะคะก็คือสิ่งที่ได้พบคือ เรารู้สึกว่ามีใจเริ่มรู้สึกผูกพันกับพันธกิจน่านมากขึ้นทั้งๆที่เรายังไม่ได้ไปอะไรเงี้ยคือจำได้ว่ามันมีคำอธิษฐานวันหนึ่งที่พวกเราได้นำอธิษฐานกันคือเปิดมุมมองใหม่ให้พระวิญญาณนำเราในการที่จะไปตามหัวใจพระเจ้าเพราะว่า ให้เราไปหาคนที่เราหิวอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันมีที่ก็คือที่น่านเนี่ย เรารับรู้ถึงการหิวกระหายของคนที่น่านที่พระวิญญาณเรียกว่าที่นี่ต้องการแล้วรอพวกเราอยู่รอไฟแห่งพระวิญญาณที่ไปจุดที่นั่นอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ เหมือนวันนั้นเราตอบสนองเสียงเนี้ยแล้วเราก็เหมือนเป็นภาชนะที่ให้พระเจ้าได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปที่น่านอะไรเงี้ยสิ่งที่ได้ค้นพบคือ ในความเป็น KGC หรือความเป็นคริสตจักรที่เหมือนแบบเฮ้ยเรามาจากชลบุรีมันหายไปเลยเรารู้สึกว่าเหมือนไปถึงปุ๊บเรารู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกผูกพันกับที่น่าน มานานหลายปีทั้งๆที่เราไม่เคยมาน่านเลยนั่นคือครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะก็คงเป็นเพราะเราอธิษฐานเผื่อน่านมาประมาณ 2-3 เดือนก่อนที่จะไปน่านด้วยมั้ง
เริ่มแรกจากตอนที่เราไปนะคะเรานั่งรถตู้ไปกัน ยาวนานมากนะคะคืนนึงเนี่ยเราก็เลิกงานกันมาเราก็ใช้เวลานั่นแหละพักผ่อนในรถตู้ไปเช้ามาก็ไปเช้าที่นู่นเนี่ยค่ะการเดินทางมันก็ค่อนข้างจะระยะทางค่อนข้างจะไกลนะคะแล้วก็ทุกคนก็รู้ว่ามีเวลาน้อยเรามีเวลาแค่2วัน ที่จะทำพันธกิจของพระเยซูคริสต์ก็คือการไปประกาศไปเยี่ยมเยียนคนเรามีการประชุมการบริหารจัดการกันทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าภารกิจประจำวันของแต่ละวันเนี่ย ใน5วันเนี่ยเขาก็เหน็ดเหนื่อยกันมาทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ทำเพราะว่ารู้ว่า จะได้เห็นผลที่น่าชื่นใจที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำอะไรเงี้ยค่ะเริ่มแรกเลยคือตอนเช้าเราจะไปประชุมกันแต่เช้าจัดระบบระเบียบว่าเราจะไปไหนก่อนหลังเพราะเวลาค่อนข้างจะน้อยแล้วก็จะมีการ ทำแคร์แบ่งปันสอนพระคัมภีร์น้องในวันเสาร์ติดตามเยี่ยมเยียนอย่างเงี้ยค่ะ คือความเหน็ดเหนื่อยมันก็หายไปนะคะเพราะว่าเราเหมือนกับ สิ่งที่เราทำเรามองเห็นด้วยสายตาแล้วเรารู้สึกว่าเพราะเป็นมาจากพระเจ้าจริงๆทุกคนหิวกระหายพระเจ้ากลุ่มบางท่านคือรอคอยการไปของเราในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มีโอกาสได้ มีส่วนรับใช้ในเรื่องของ การ ไปพาคน ได้พบพระคุณพระเจ้าผ่านการนมัสการนะครับ ส่วนตัวก็เป็นทีมนมัสการที่โบสถ์อะไรเงี้ยแล้วก็ศิษยาภิบาลหนุนใจอยากให้ ไปนมัสการอยากให้ไปช่วยเล่นนมัสการที่นู่นอะไรเงี้ยคือไปอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าการนมัสการบรรยากาศที่นู่นมันเหมือนคนต้องการ พระวิญญาณคนต้องการที่จะ สนิท ใกล้ชิดกับพระวิญญาณอะไรเงี้ยเราไปเราเห็นการนมัสการที่มีการฟื้นฟูที่นู่นชีวิตคนเปลี่ยน มีคนใหม่ๆเข้ามามีผู้เชื่อมากมายได้มารับ ได้มารับพระคุณพระเจ้าผ่านการนมัสการนะครับ มันค่อนข้างจะท้าทายมากที่เราไปรับใช้ที่นู่นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายราคาอะไรเงี้ยแต่พอเราไปเห็นคนที่นู่น เราไปครั้งหนึ่งเราก็อยากไปอีกเราก็อยากเห็นคน ที่ต้องการที่จะได้พบพระเจ้าเมื่อสัมผัสการนมัสการที่มีพระวิญญาณทรงนำเนี่ยคนก็รื้อฟื้นผู้เชื่อใหม่ก็ ชีวิตเปลี่ยนแปลง เริ่มค้นหาพระเจ้าเริ่ม ประกาศเริ่มติดตามผล เริ่มเป็นผู้เชื่อที่เข้มแข็งระยะเวลาไม่นาน 3-4 เดือน ที่เราไปกันอะไรเงี้ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลงมาก ไม่ใช่แค่ว่าการนมัสการเราไปให้เขาแต่มันเป็นเราซะเองที่กลับได้กลับเติบโตผ่านพันธกิจของพระเจ้าด้วยอะไรเงี้ย
ครับก่อนอื่นก็ อยากขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีส่วนในทีมพันธกิจน่านนะครับส่วนตัวก็เป็นคนจังหวัดน่านอยู่แล้วนะครับก็เมื่อ มีทีมขึ้นมาแล้วก็มีภาระใจแล้วก็มีนิมิต นะครับที่จากผู้นำมาเราก็ อยากจะมีส่วนในงานรับใช้ของพระเจ้านะครับก็ได้ร่วม ทีมพันธกิจแล้วก็ไปที่นู่นนะครับก็ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เห็น อย่างแรกคือได้เห็นคนที่นั่นนะครับก็ หิวกระหายพระเจ้านะครับเขาไม่ได้แบบว่าเป็นแค่คริสเตียนเฉยๆแต่ว่าเขามีความหิวกระหายพระเจ้าเมื่อเราไปถึงเขาก็ รู้สึกว่า อยากจะรู้จักพระเจ้าจริงๆนะครับเราสัมผัสได้และอีกอย่างนึงคือเราก็ ภูมิใจมากที่ว่าเห็นพี่น้องหลายคนที่เขามีภาระใจที่จะทำภารกิจที่นั่นนะครับแม้ว่าบางคนอาจจะ มีงานที่ต้องทำหรือว่ามีภาระต่างๆที่ต้องทำอย่างมากมายนะครับแต่เขาก็ยอมที่จะเสียสละเวลานะครับเพื่อที่จะเห็นแก่อาณาจักรของพระเจ้านะครับเห็นแก่คน ที่ยังไม่ได้รับความรอดนะครับแล้วก็เห็นแก่ คนที่น่านด้วยนะครับเขาก็ ยอมที่จะ เข้าร่วมพันธกิจ นะครับแล้วก็เห็นถึง ความเสียสละแล้วก็เห็นถึงหัวใจที่รักคนจริงๆนะครับถ้าไม่มีหัวใจที่รักพระเจ้าหรือว่ารักคนที่จะได้รับความรอดผมคิดว่า เขาก็คงไม่ได้แบบว่าจ่ายราคามากถึงขนาดนี้นะครับส่วนตัวผมก็อยากจะ ถือว่าเป็นคนน่านแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณทีมพันธกิจนะครับที่เขามีหัวใจในการที่จะรับใช้พระเจ้าและหัวใจที่รักคนที่นั่นนะครับ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการได้ไปทำพันธกิจนั่นก็ทำให้นี่เข้าใจว่า เนี่ยคือเขาเรียกว่าการไปทำภารกิจตามหัวใจพระเจ้าคือทำให้มันเป็นภาพของอาณาจักรอะค่ะมันไม่ใช่เป็นภาพของว่าคริสตจักรของเราอะไรเงี้ยแต่ทำให้เรารู้ว่าน่านเป็นเหมือนกับเราเอาอาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้าไปตั้งอยู่ที่น่านแล้วก็ น่านก็จะเป็นชีวิตที่เป็นเหมือนไฟที่ไปจุดต่อให้กับคนอีกมากมายที่จะเห็นคนรับความรอดอีกมากมายที่น่านเนี่ยมันเป็นภาพว่า เราไม่ได้ไปทำเพื่อขยายคริสตจักรของเราแต่ว่า มันเป็นการแบบ ขยายอาณาจักรของพระเจ้าไปสู่คนที่น่านแล้วคนที่น่านก็ขยายไปสู่คนอีกมากมายได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ